เป็นพระผงสุพรรณครับ พิมพ์หน้าแก่ครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ ครับผม นี่ครับ ผมนี่ไม่กล้าจะจับสัมผัสด้วยมืออย่างเต็มที่นะครับ พระผงสุพรรณครับ เปิดราคาจาก 500 เป็น 5 ล้านครับ สะเทือนแผ่นดินครับ หายากนะครับ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ เป็นพระที่สมบูรณ์แบบนะครับ ชมครับ ใช่ไหมครับ ให้ชมกันชัดๆครับ เต็มตาครับ เป็นเนื้อที่หนึกนุ่มครับ แข็งแกร่งหนึกนุ่มนะครับ โอเคครับ นี่ ให้ชมความงดงามสมบูรณ์แบบชัดๆนะครับ คราบกรุคราบไขนะครับ นะครับ โอเคครับ ศิลปะงดงามครับ เงียบดูหูครับ จะทิ่มหัวไหล่อย่างนี้นะครับ อันนี้จะติดเลือนราง อันนี้คือจะเห็นเด่นชัดนะครับ ครับ เห็นไหมครับ พิมพ์หน้าแก่นะครับ โอเคครับ ดูเนื้อครับ หนึกนุ่มนะครับ เหมือนเนื้อ ผิวเนื้อหนึกนุ่มนะฮะ มะขามครับ โอเคครับผม เต็มอิ่มนะครับ จาก 500 ครับ เปิดอยู่ที่ 5 ล้านครับ สะเทือนโลกครับ สะเทือนแผ่นดินนะครับ เปิดราคา 5 ล้านนะครับ โอเคครับ